ร่วมสนับสนุนโดย นึกถึงน้ำปลาร้า นึกถึงมิตรไม้ โควิด สิบเก้า ทำเอาภาวะเศรษฐกิจวิกฤตไปทั่วค่ะ ทำให้หลาย ๆ อาชีพต้องลำบาก รวมไปถึงครอบครัวของลิเกหลาย ๆ คน ที่หนุ่มซันวงศธรลิเกหนุ่มหล่อรู้จักกำลังเดือดร้อน งานนี้หนุ่มซันและคุณพ่อไม่รอช้าผุดไอเดียเก๋ไลฟ์สดสอนรำสอนร้องลิเกผ่าน Facebook เพื่อหารายได้ไปช่วยเหลือคณะลิเกที่กำลังเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ค่ะ
โครงการที่ซันคิดจะทำตอนนี้ครับคือการแสดงลิเกออนไลน์ฮะ ผ่านหน้า Facebook ของซันครับเพราะเมื่อครั้งที่แล้วซันได้หารายได้นะครับช่วยเหลือศิลปินลิเกชาวจังหวัดชัยนาทครับที่โดนผลกระทบกับโควิดนะฮะก็ได้เป็นการร้องเพลงแล้วก็ได้เงินมาพอสมควรฮะเราก็ได้ซื้อข้าวสารมอบกับเขาไปแล้วครับแต่ตอนนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าเราต้องช่วยเหลือต่อครับเพราะว่ายังมีทุกคนที่ยังไม่ได้ มอบไปกับเขาด้วยนะก็จะแสดงลิเกแทนนะผ่านออนไลน์หน้า Facebook ของซันเนี่ยนะฮะก็สามารถติดตามกันได้นะครับแล้วก็ ถามว่าเงินที่ได้มาจะไปทำอะไรนะครับเราก็ยังยืนยันว่ายังไปซื้อข้าวสารให้กับเขาอยู่ครับเพราะว่าอาชีพลิเกน่ะเขาก็เหมือน มีเสาหลักครอบครัวคืออาชีพคือการแสดงลิเกพอโดนโควิดตอนนี้ก็ เรื่องหนึ่งข้าวสารก็แพงด้วยนะฮะตอนนี้ก็ขึ้นราคาเราก็เลยถ้าได้เงินตรงนี้มาก็อยากจะไปอุดหนุนของพ่อค้าตายายที่ขายข้าวสารด้วยแถวบ้านซันนะแล้วข้าวสารไปมอบกับเขาหรือว่าเงินที่เหลืออยู่ก็มอบเงินสดให้กับเขาด้วยนะศิลปินที่ขาดรายได้ของชาวจังหวัดชัยนาทนะครับใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้การแสดงลิเก อยู่บ้านเนี่ยเฮ้ยอยากรู้จังเลยเวลาเขาร้องรำเนี่ยเป็นยังไงซันเองถ้าดูผลกระแสตอบรับถ้าคิดว่าทุกคนอยากรู้ว่าการร้องยากไหมการรำยากไหมซันเองอาจจะไลฟ์สดผ่านหน้า Facebook ของซันนะฮะให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปกับซันด้วยอาจจะขั้นตอนแรกการออกเสียงการร้องการรำเป็นยังไงต้องติดตามครับก็จะดูกระแสตอบรับนะครับใต้คอมเมนต์หรือว่าทักมาในแชทก็ได้เดี๋ยวซันจะ ลองดูซิว่าเราจะไลฟ์สดดีไหมกับการสอนลิเกทางออนไลน์นะครับยังไงสามารถติดตามกันได้เลยว่าใครที่จะร่วมทำบุญนะครับหรือว่าช่วยเหลือศิลปินลิเกนะฮะก็มาติดตาม Facebook ซันได้ครับซันวงศธรครับเร็วๆนี้ครับลิเกออนไลน์ครับช่วยเหลือศิลปินลิเกด้วยกันครับ
หล่อหมดจดจริงๆพ่อคุณ น้ำใจงามขนาดนี้จะมาให้ เอฟ ซี รักได้ยังไงจริงไหมคะ ใครที่อยากเรียนร้องเรียนรำลิเกกับหนุ่มซันแล้วก็เข้าไปติดตามได้ที่ Facebook ของหนุ่มซันได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย